สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ มาจ้า กินข้าวเช้ากับแม่บัว พะโล้ค่ะ พะโล้หูหมู แม่บัวมีกับข้าวอย่างเดียวค่ะมื้อนี้ มาเด้อจ้า กินข้าวกับแม่บัวค่ะ กินข้าวกับพะโล้ แต่กินกับข้าวเหนียว มื้อนี้ทรงบ่ไข้ปานใดได้แม่บัว เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ก็ยังไม่หนาว เพียงแต่ว่าอากาศครึ้ม แต่ร่างกายแม่บัวมันหนาว แม่บัวกินข้าวอิ่ม กินน้ำกินยา เย็นมาในเท้า รู้สึกเย็น นอนห่มผ้าแหละแม่บัว ไม่ได้จิบ ไม่ได้จับ งานบ้าน ทำไม่ไหว เพื่อน FC ทุกคนก็บอกว่า หน้าตาแม่บัวยังสดใสอยู่ แกล้งทำ แกล้งทำให้มันสดใส พอได้ถ่ายลงคลิป แม่บัวไม่มีคลิปลง รายได้แม่บัวก็หาย คลิปลงน้อย ได้วันละคลิปสองคลิป คลิปกินข้าว คลิปอยู่ที่บ้าน เพราะว่าออกนอกบ้าน ออกไม่ไหว ร่างกายมันรับไม่ไหวแล้ว ก็พอขัดหน้า เอาแป้งลูบให้มันดูดีจักหน้อยหนึ่ง ทาปาก พอได้ถ่ายคลิป พอไม่ให้หน้าจอว่าง เดือนก่อนก็ยังได้อยู่ <coughs> เกือบ 5,000 YouTube กับถ่ายคลิป เดือนนี้ไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าแม่บัวลงน้อย ได้คลิปเดียว ถ่ายวันละคลิปสองคลิป ได้มา 1,000 วันละคลิปสองคลิป ถ้าถ่ายเยอะขยันถ่าย วันละห้าคลิป 10 คลิป จะได้หมื่นขึ้น นี่แม่บัวไม่มีปัญญา ไม่มีกระจิตกระใจ ร่างกายมันอ่อนล้าอ่อนแรง มันเหนื่อย ก็เลยฝืนใจอยู่กินไปวันๆ ไม่รู้จะหมดแรงเมื่อไหร่ เนี่ยกินข้าวได้น้อยมากแม่บัว ถึงได้ผอม มีน้องหมาอยู่ด้วยสองตัว ใครผ่านหน้าบ้านก็บ่ได้ วิ่งเห่า นี่ค่ะ หูหมู กินข้าวบ่แซ่บแม่บัวนะ ปากจืด กลืนแทบไม่ลง แต่ฝืนกินไป เพราะว่ามันยังไม่ขาดใจตาย ถ้ามันขาดใจตายแล้วก็แล้วไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ